ตัวนี้เราสิใช้ระบบน้ำหยด
แม่นครับ
ทั้งเบิดเลย
แม่น
อืม ก็คือเริ่มต้นเราต้องเจาะน้ำบาดาลก่อนบ่ครับ
เจาะบาดาลก่อน
เจาะ submerse
ซับเมิดลง
อืม
ถ้าผู้ใดมีสระที่ว่าน้ำมุ้มปีก็บ่ต้องเจาะก็ได้นะ
อืม ตัวนั้นก็ใช้น้ำจากสระเลยเนาะ
ครับ
บานปุ๋ยเด้ครับ เราใส่จักเทื่อนี่
สองเทื่อครับ เทื่อแรกก็ สิบหก สิบหก นี่ล่ะ
สูตร สิบหกสิบหก
สูตร สูตรเสมอ ยี่ห้อหยังก็ได้
อ๋อ สูตรเสมอ
ครับ
ใส่เลย
ใส่ครบสิบมื้อก็ใส่ เทื่อที่สองก็ครบสองเดือนก็สูตรสิบสามสี่สิบสาม
อืม
ตัวท้ายหนักหนักนะแป้ง
ครับ เราเฮ็ดมาห้าปีบัดนี้ ปีที่เราขายนี่ ปีที่ได้หลายสุดนี่ได้หลายปานใดครับ
ปีที่ผ่านมาหั้นแหล้วครับ
ปีผ่านมานี่
<chuckles>
ได้หลายปานใดครับ บอกพี่น้องเราได้อยู่
ไอ้ ก็สรรพากรสิบ่มาหาผม <laughs> เอาแหน่อยู่ครับ
โอ้
พอได้ใช้อยู่
ถึงล้านบ่
สองอยู่
สองล้าน ป๊าด พี่น้องครับ บ่ธรรมดาเลยครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มันเกษตรอีสานคนรักป่านะครับผม นี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนมันนะครับ เป็นมันที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ หลังนานะครับ หลังเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ มีปลูกมันนะครับ พิกัดอยู่บ้านบักไม้นะครับ ตำบลกลาง อำเภอเดช จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเอาความรู้นะครับ มาฝากพี่น้องว่าเพิ่นมีวิธีปลูกจั่งใด ดูแลจั่งใดนะครับผม ไปพ้อกับเจ้าของแปลงเพิ่นครับผม สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม แนะนำตัวกับพี่น้องเราหน่อยครับผม
ไอ้ อุทัย คำมณีครับ
ครับผม อืม มา
เจ้าของสวนไร่มันหวานญี่ปุ่นโชคทวีทรัพย์
ครับ เพิ่นมีสวนใหญ่นะครับอยู่พู้น แต่ว่าตัวนี้เพิ่นมาขยายออกมาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ
แปลงเล็กครับแปลง
เป็นแปลงเล็กนะครับ เดี๋ยวแปลงใหญ่เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ อันนี้มาเบิ่งแปลงเล็กเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นเพิ่งมาเฮ็ด
ยี่สิบไร่บ่แปลง
อ่าตัวนี้ยี่สิบไร่นะครับ ว่าเพิ่นลงทุนหลายปานใดนะครับ ทำมีการดูแลจัดการจั่งใดครับผม
ถามหยังล่ะพ่อ
วิธีปลูก เอาเริ่มต้นเว้าสู่พี่น้องเราฟัง ไผมาปลูกมัน
ก็ไถเตรียมดินนี่แหล้ว ไถ ไถแล้วก็หว่านขี้ไก่ หว่านขี้ไก่แล้วก็ยกร่องมัน
อืม
ครับ ยก ยกแล้วก็วางระบบน้ำ วางระบบน้ำ ก็ปลูกนี่ล่ะครับ
ตัวนี้เราสิใช้ระบบน้ำหยด
แม่นครับ
ทั้งเบิดเลย
แม่น
อื ก็คือเริ่มต้นเราต้องเจาะน้ำบาดาลก่อนบ่ครับ
เจาะบาดาลก่อน
เจาะซัมเมอร์
ซัมเมอร์ลง ถ้าผู้ใดมีสระที่ว่าน้ำมุ้มปีก็บ่ต้องเจาะก็ได้นะ
อืม ตัวนั้นก็ใส่น้ำจากสระเลยเนาะ
ครับ
บัดนี้การปลูก เราเอาเบี้ยมันมาแต่ไสครับนี่
ก็ตัดจากยอดมันนี่ล่ะครับ ยอดมัน
อืม
ยอดแปลงที่มันอายุครบปลูกนั่นล่ะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าพันธุ์หยังครับนี่
ม่วงเพอร์เพิล
ม่วงเพอร์เพิลนะครับ อ๋อ
เพอร์เพิลสวีทโรสน่ะ
มันสิสีม่วงเนาะเวลาออกมาเนาะ
ครับ
อืม บัดในการปลูกนี่เราสิใช้ระยะเวลาหลายปานใดครับ จนมันสิได้หัวนี่
ร้อยวันนี่ล่ะครับ
ประมาณหนึ่งร้อยวัน
แม่น
จากมื้อปลูก อืม
นับตั้งแต่มื้อจิ้มยอดลงเลย
ครับผม บัดนี้เรื่องการให้น้ำการใส่ปุ๋ย เรามีการให้น้ำมันคุมื้อเลยบ่ครับนี่
ก็มันเฉาให้ครับ
อืม
ถ้ามันเฉาก็ให้ ถ้าบ่เฉาคือจั่งซี้ก็บ่ได้ให้
อืม เราต้องเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งยอดมันนำ
อืม
บาดปุ๋ยเด้ครับ เราใส่จักเทื่อนี่
สองเทื่อครับ เทื่อแรกก็ สิบหก สิบหก นี่ล่ะ
สูตร สิบหกสิบหก
สูตร สูตรเสมอ ยี่ห้อหยังก็ได้
อ๋อ สูตรเสมอ
ครับ
ใส่เลย
ใส่ครบสิบมื้อก็ใส่ เทื่อที่สองก็ครบสองเดือนก็สูตรสิบ
อืม
สาม สี่สิบสาม ตัวท้ายหนักหนักนะแป้ง
ครับ
นั่นแหละ ก็ประมาณ
ช่วงนั้นเร่ง เร่งหัวมันเนาะ ช่วงท้ายเนาะ
ครับ
อืม นี่ครับ เพิ่นปลูก ตัวนี้ปลูกมาได้จักเดือนนี่ที่เห็นนี่ครับ
สิบมื้อครับ
สิบมื้อบ่นี่
แม่น
เอ้า มันคือยอดใหญ่เร็วแท้สิบมื้อ นี่ครับ
อ่ามันอุดมสมบูรณ์แหน่ครับ
อืม นี่ครับ ก็เป็นดินไร่นาเราธรรมดาเนี่ยครับ เพิ่นมาเฮ็ดปีแรกนะครับ
<chuckles> ดินนาบ้านโคก ดินทราย
อืม ดิน ดินทรายแต่กี้นั่นแหละครับพี่น้องครับนี่ครับ แต่ว่าเพิ่นสามารถที่จะมาปลูกมันนะครับ ให้งามได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับระบบการจัดการนะครับ บัดนี้ตัวเราปลูกอยู่นี่ บัดนี้ปลูกแล้วเราไปขายไสครับนี่
ส่งเข้าบริษัทครับ
คือมีบริษัทรับซื้อ
แม่นครับ
อืม เพิ่นรับประกันให้บ่ครับว่ากิโลจักบาท
แปดถึงสิบบาททั้งปีครับ บ่ต่ำกว่าแปด
แปดถึงสิบบาททั้งปี
แม่น
อืม ตัวนี้เราต้องเข้าเป็นสมาชิกกับเพิ่นบ่ครับ
บ่เอ่อ
หรือจั่งใด
มันก็จักสิว่าจั่งใด
ถ้าพี่น้องเราอยากปลูกนะ เราเฮ็ดจั่งใดนี่ เราจั่ง นี่ได้
ให้เพิ่นโทรมาถามเอาครับ
อืม เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้เนาะ ให้มันโทรมาถามเอา
แม่น จึง มันหลายอย่างหลายเงื่อนไข
อืม
บางคนอยากปลูกก็เฮ็ดบ่จริงจังก็มีครับ มันเสียเครดิตผมซื่อซื่อนะ
อืม ครับ เพราะว่าเรารับออเดอร์มาจากเถ้าแก่เนาะ เราก็ส่งเพิ่น
มันเป็นโควตาครับ มันเป็นโควตา
เป็น เป็นโควตาเลย
เดือนละจักตันจักตัน ถ้ารับแล้วบ่มีส่งให้เขาก็ถูกปรับถูกหยังไปนะครับ
อ๋อ ครับ อืม
ก็เป็นแนวนั้นแหละ <chuckles> แต่มันชัวร์ มันบ่มีขึ้นมีลง มัน ราคามันมาตรฐานนั่นนะ
โอ้ มาตรฐานเขารับประกันซื้อราคานี้แน่นอน
แม่น คือเรามีหน้าที่ปลูกอย่างเดียว
ปลูก ปลูกอย่างเดียว
แม่น
อืม เพิ่นจะกำหนดมื้อเราเลยแม่นบ่ครับ
เราปลูกเสร็จเราก็ส่งตารางงานไปว่ามื้อนี้ปลูกจักไร่
ว่าต้องปลูก
จักไร่ จักไร่
อืม
มันก็ฮอดมื้อขุดมันก็กำหนดได้เลยนะ
ครับ เพิ่นมารับถึงสวนเลยแม่นบ่ครับ
เขาส่งรถมาครับ
เขาส่งรถมา
ครับ
อืม
เขาส่งรถมาปึ๊บก็ขนของขึ้นรถ แจ้งน้ำหนัก เขาโอนเงินเข้าก็ปล่อยรถ ถ้าเงินบ่เข้าก็บ่ปล่อย
อืม อืม
ครับ
โอ้
แต่ว่าคุณภาพต้องมาก่อน
ครับ
แหน่
ตัวนี้มีประสบการณ์ปลูกมาจักปีแล้วครับนี่
นี่ปีที่ห้าครับ
ปีที่ห้า โอ้ แสดงเราก็สิเชี่ยวชาญเรื่องมันนะครับ บัดนี้ปัญหาหนึ่งที่ผมเจอคือพี่น้องเราปลูกแล้วมันเป็น เอิ้นเป็นหยัง เป็นขี้เหล้า
อ่า ตัวนี้มันก็ต้อง
มีวิธีแก้จั่งใดครับตัวนี้
ยาฆ่าแมลงนี่ล่ะครับ
ก็สิมียาฆ่าแมลงช่วยนำ
แม่นครับ
อืม
ปลอดสารบ่ได้ดอกซุมื้อนี้
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดอย่าให้ตรวจสารพ้อ ก็คือเรามีมื้อขุดเราก็อย่าไปฉีดนะครับ ใกล้จะขุดอย่าฉีด
อืม เราต้องเว้นไว้ช่วงนั้นเนาะ
เว้นไว้สิบห้ามื้อ
ครับ
คือบ่ต้องฉีด มันก็ตรวจก็บ่พ้อล่ะครับ
อืม
ปลอดสารคือเก่า
ครับ
ครับ
เราเฮ็ดมาห้าปีบัดนี้ ปีที่เราขายนี่ ปีที่ได้หลายสุดนี่ได้หลายปานใดครับ
ปีที่ผ่านมาหั้นแหล้วครับ
ปีผ่านมานี่
<chuckles>
ได้หลายปานใดครับ บอกพี่น้องเราได้อยู่บ่
ไอ้ ก็สรรพากรบ่มาหาผม <laughs>
อ้อ
เอาแหน่อยู่ครับ พอได้ใช้อยู่
ถึงล้านบ่
สองอยู่
สองล้าน ป๊าด พี่น้องครับ บ่ธรรมดาเลยครับผม
แต่ว่า
ตอนนั้นปลูกจักไร่ได้สองล้านน่ะครับ
มัน มันเบิดปีนะครับ ก็สิประมาณปลูกไปเรื่อยเรื่อย
ก็ โอ้ คือเราปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยเรื่อย
ครับ
อืม นี่
ก็ได้อยู่
นี่ครับพี่น้องครับ
แต่ว่าหั้นบ่มีเวลาที่จะไปเลาะดอก อยู่จั่งซี้
อืม มันต้องเอาใจใส่มันเนาะ มันต้องอยู่กับมัน
มันเฮ็ดหลายครับ ปีนี้แฮ่งหลาย ปีนี้ห้าหกสิบไร่
อืม เฮ็ดผู้เดียวนี่บ่ห้าหกสิบไร่
ก็คนงานช่วยนี่ล่ะครับ
คนงานแล้วก็มีพี่น้องเราแหน่เนาะ
แม่น คนงานช่วยพี่น้องนี่เบิดนี่แหละ
ช่วย อืม เอ้า บัดนี้ผมอยากรู้เรื่องการลงทุนแหน่ สมมุติว่าต้นทุนมันหลายปานใด เราเฮ็ดต่อไร่นี่
ฮอดมื้อขุด ยี่สิบไร่แปลงนี้มันลงทุนใหม่เบิดเนาะ อยู่ประมาณสี่แสนนี่ล่ะ
ตัวนี้บ่ครับที่เห็นอยู่นี่บ่
แม่น
ยี่สิบไร่นี่
ยี่สิบไร่นี่ประมาณสี่แสนฮอดมื้อ้ขุด
โอ สี่แสนฮอดมื้อขุดเลย
แม่น
อืม พี่น้องก็ไปหารเด้อครับ ว่า ตกไร่จักบาทครับนี่ครับ
สองหมื่น
อ่า ตกไร่ละสองหมื่นรวมอุปกรณ์เบิดทุกอย่างเนาะ
รวมยา รวมปุ๋ย รวมหยังเบิด
อืม ครับ
ประมาณนั้นล่ะครับ
อืม
รวมคนงานฮอดมื้อขุด
ครับ แต่ว่ายี่สิบไร่เนี่ย สมมุติว่าเราไปขายนี่สิได้หลายปานใดครับ
เก้า แปะ
เก้าแสน
เจ็ดแปดเก้าสิบนี่ล่ะประมาณล้าน
เก้าแสนถึงล้าน
ประมาณนั้นล่ะครับ
ป๊าดครับพี่น้อง นี่ครับ
ถ้าดวงบ่ซวยก่อนเดะ ถ้าดวงซวยฝนตกน้ำท่วมก็ซวยคือเก่า
อืม มันขึ้นอยู่กับ
อะ
สภาวะอากาศนำเนาะ
บ่ครับ เราปลูกเรากำหนดเลย เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะออกมื้อใดมื้อใด หน้าแล้งจั่งใดก็บ่อันนี้
อืม ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ
มันต้องไปถ่ายแปลงใหญ่มันจึ่งคัก
ครับ เดี๋ยวแปลงไงผมจะไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ
<chuckles>
พอดีมื้อนี้ผ่านมาเห็นเพิ่นเฮ็ดนะครับ ก็เลยแวะมา
อืม
ขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำ ต้นนี้เพิ่นแค่สิบมื้อ เดี๋ยวพาไปพี่น้องไปเบิ่งฝั่งพู้นในต้นนั้นมันสิสิหลายมื้อกว่ากันเนาะ
หลายอยู่ตัวนั้น
เออเบิ่งความแตกต่างนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ให้หน้าดินขาวจนพูนนี่ครับ ดินทรายจังซี่เลยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เพิ่นสามารถที่จะดัดแปลงให้เป็นเงินเงินล้านนะครับ พี่น้องครับ ใช้ระยะเวลา
ให้มันได้ก่อน ให้มันได้ก่อน
คอยแค่ร้อยวันเนาะ มันก็บ่โดนนะครับร้อยวัน
หกเจ็ดแสนก็เอาแล้วล่ะ เจ็ดแปดแสนก็พอได้แล้วล่ะ
เออนี่ครับ มันได้หลายก็เฮ็ดนานะครับ พี่น้องครับ อืม เฮ็ดข้าวเราก็บ่ได้หลายปานนี้นะครับ ยุ่งยากตัวนี้ก็คือสิบ่ยุ่งยากปานใดดอกนะครับ
อือค้าง
พี่ฟังพี่ครับสิงามกว่า ตัว
เดือนหนึ่ง
ตัวนี้เดือนหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ
บ่ผ่าน
<laughs> บ่ผ่านนี่คือจั่งใดครับ <laughs> ยังบ่ทันงามบ่
ดินมันจืดแรงครับ ดินมันจืดแรง
ดินมันจืดแรงเนาะเราต้องปรุงดินอีกหลายเติบเนาะ
แม่น มันก็ต้องช้าแหน่ ถ้าดินมันงามมัน้ต้องบ่เห็นขี้ดินแล้วนะ
โอ โอ้ นี่ครับต้องถามเพิ่นมีประสบการณ์เฮ็ดมาก่อนเพิ่นรู้เลยนะครับ เดือนหนึ่งมันต้องใบมันต้องคุ้มเลยนะครับบ่เห็นดินนี่ครับ งามแรงครับพี่น้องเป็นแปลงสม่ำเสมอแรงอืมนี่ก็เดินท่อเฮ็ดเป็นก้างปลาออกไป
ได้หลายก็ลงทุนหลาย
ครับ ธรรมดาครับ มันต้องมีการลงทุนนี่แหละครับคุมื้อนี้เฮ็ดเกษตรนะครับ อืม
บ่ได้ใส่ชุดดีนำเขาเท่านั้นล่ะ คันเฮ็ดเกษตร
แม่นครับบ่ต้องใส่ชุดดีเลยครับ
<laughs>
ให้มีเงินในกระเป๋าหลายๆก็พอแล้วครับ พี่น้องครับ <laughs> พวกใส่ชุดดีเนี่ยมีเงินบ่หลายส่ำเราดอกครับ อืม เราเป็นเกษตรแบบธรรมดานะครับ แต่ว่าให้มีเงินในกระเป๋าก็พอแล้วครับ อืม นี่ครับพาพี่น้องเยี่ยมชมนะครับ
พี้ไปร่มร่มพี้
มาย่างเบิ่ง
บ่ บ่ปานใด แปลงนี้น่าจะขุดเดือนเมษามั้ง
อืม
ใกล้ใกล้มาเบิ่งก็ได้พี่น้อง
ครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ มันบ่ไกลนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต
ไปวันที่ยี่สิบกุมภานะ
อืม
ยี่สิบกุมภาอยู่บ้านอยู่แปลงใหญ่
แต่พี่ถ่ายแปลงใหญ่นำนะครับ ไปเบิ่งว่าเพิ่น
ตัวนี้แปลงเล็ก
เฮ็ดจั่งใดนะครับ
ซาวไร่หนึ่งแปลงนี้
อืม สุดยอดนะครับ
โอ้ สอหยังบาดนี้
เศร้าแล้วครับ จะถึง
มันยัง
สุดท้ายแล้ว
ถ่ายเบิ่งมื้อขุด
เนาะมื้อขุดสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีก
เออ
นะครับ
มื้อนี้ผ่านมาก็ถ่ายเบิ่ง
อืม
ถ้าพี่น้องได้สนใจ
เออ เอาสุดท้าย ถ้าพี่น้องสนใจเราก็มีช่องทางในการติดต่อบ่ถ้าไผอยากปลูก
ก็โทรมาก็ได้ครับ
ครับ
ศูนย์แปดสอง
ครับ
สามแปดสาม
ครับ
เจ็ดหกสี่สาม
ครับผม
แล้วก็ Facebook ก็ไร่มันหวานญี่ปุ่นโชคทวีทรัพย์นะครับ เป็นรูปคนเด้อโปรไฟล์
ไร่มันหวานเนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ให้พี่น้องเบิ่งนำครับผม
ไร่มันหวานญี่ปุ่นโชคทวีทรัพย์
ครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากปลูกนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยอันใดนะครับ สอบถามเพิ่นได้
แต่ว่าขอแหน่อยากปลูกนั่น อย่าเฮ็ดดับกิเลสเดะ ต้องเฮ็ดอีหลี
เออ ต้องเป็นคนเฮ็ดจริงๆจังๆนะครับ
ครับบ่แม่นว่าได้เฮ็ดดับกิเลสนี่บ่เอาครับ บ่เอา เพราะว่ามันสิขาดทุน
ครับผม
มันลงทุนสูง
ครับ ต้องเป็นคนเฮ็ดจริงนะครับ
แม่น
นี่ครับ มันญี่ปุ่นเออมัน
ขนาดเป็นเถ้าแก่ก็ต้องได้คุมเองนะ ถ้า
อืม
คนใหม่ใหม่นี่ต้องเอาใจใส่แหน่
ครับ มันต้อง
บางคนก็เฮ็ดดับกิเลสแล้วก็ ก็เฮ็ดแล้วก็บ่สนใจ ยามขุดก็ขาดทุน ข้อยว่า
เออ นะครับ
พ้อมาหลาย
คนเฮ็ดบ่จริงเนาะ มันต้องเอาคนจริงๆนะครับ ถ้าเฮ็ดอีหลีนี่ได้แน่นอนนะครับ เพราะเพิ่นเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งแล้วนะครับผม สามารถสร้างเงินแสนเงินล้านอยู่ได้นะครับ
อยู่ได้ อยู่ได้แบบบ่ได้ไปรับจ้างไผดอก
อืม เป็นนายเจ้าของดีที่สุดครับผม โอเคครับ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับผม ครับผม นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องเป็นอาชีพเสริมหลังนาอีกอาชีพหนึ่งนะครับ การปลูกมันนะครับ อันนี้มันม่วงคือว่ามันม่วงนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่นมีตลาดรองรับเรียบร้อยนะครับ มีเถ้าแก่รองรับนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อนครับ โอเคครับ วันนี้พอกับพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ